แล้วนักพากย์เขาเล้าด้วยแหละบิวอยู่เนี่ย
อะไรอย่างเงี้ย อืม
โอ้โห
เฮ้ยประเทศเปิดแล้วไอ้เฮีย
ไอ้เมืองเปิดแล้วเมืองเปิดแล้ว เยอะจัดเยอะจัดเพลงโคตรบิวอ่ะนะเพลงโคตรบิวอ่ะ
มอคโคไอเรฟยู
ไฟครับผม
รออะไรอ่ะ
เอาให้อยู่
เขาจะทำได้หรือเปล่าไฟนี้เป็นไฟตัดสินของเขานะครับคุณมอคโค
นี่ฮะ แฟนคลับ
เย็ด
เย็ด
คนกับซิกซิกเหมือนกันครับ
เย็ด
เย็ดนักพากย์
ส่วนแฟนคลับอีกหลายท่านก็เชียร์ทางด้านของ
กูแบน กูทามเอาแม่งแล้ว
ไลลักษณ์ไม่แพ้กันครับแล้วตอนนี้ผู้ชมนี่โอ้ยรับชมกัน
Hello from everyone every
สี่พัน คน นะครับ
platform yellow
ครับ
เอา พิธีกรไม่ได้เบียวพิธีกรแค่ชอบชอบดูนะครับ
hello hello
ชอบเฉย
ผม อ่าชอบดูแล้วก็ feeling มันได้เนาะพี่มันเหมือนก้านกล้วยจะชนกันช้างตาแดงกับ
ไฟหน้าคุกซิกซิงยังไม่เคยแพ้ใครนาน
ก้านกล้วย
เอาดี
เออมีคนเม้นต์มา
ขอโทษครับเพราะว่าไม่รู้จะเปรียบเทียบอะไรนะ
ซิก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 มันโหมึงรอดูเลยมันแก้แล้ว
เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง
หันหลังยิงแล้วด้วยเด็ก
เอาละครับผมไฟใหญ่ครับ
มาดูนะผมจะปิดหน้าปิดหลังนะเอ้าเฮ้ย เอส ซี มาไงอ่ะ
เอาแล้วยังไงโดนเหรอ
ออกก่อนออกก่อน
ๆเอสซีอะไร เอสซี
เป็น อี เอ็ม พี ข้างล่างหรือเปล่าครับคุณวาว
อืม อี เอ็ม พี ใต้สะพาน
โอ้ยโดนเหลี่ยม อี เอ็ม พี ว่ะ พังหมดเลยทีเนี้ยโดนใส่ใส่ป่ะ
โอ้ไม่งั้นโดนบีบเลยนะเนี่ย
ใช่เหรอโดนเหลี่ยม
เออโดนโดนใส่นี่โดนปิดกล่องแล้วเนี่ย
นี่ครับยังไงครับคือถ้าเกิดว่าล่างรถเสร็จปุ๊บคือต้องรีบออกครับ
โอ้ยมอไซค์มอไซค์เฮ้ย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 
เฮ้
เฮ้ย
ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับ
นี่ฮะเห็นไหมพังอีกแล้ว
มันรู้ความเปล่าวะ
เห็นไหมฮะ
พังอีกแล้ว
นี่เนี่ยจะเป็น
เฮ้ย
โอ้โหโดนเหลี่ยม
ใต้สะพานนะ
อืมแต่อี
โอ้แล้วไม่มีปืนบนรถ
เอ็ม พี ก็ไม่ใช่ว่าจะมีตลอด
บนรถ
โอ้ย
นะฮะก็
บน
บนรถ
คือ
รถที่ซวยนะ
มาฟัก
ที่เขาใช้
ปืน
ปืนบน
ไปเนี่ย
มันร้อนปืนมันร้อนปืน
รถ
อาจจะเป็นแผนของไรลักษณ์ฮะ
มันร้อน
ไม่มีปืนบนรถที่ซวยนะนี่
ปืนบนรถ
อืมซิก
โอ้
รถ
ตี้ซิก
แล้วจอดอย่างนี้นานไม่ได้
รถรถ
กูออกไม่ได้ติดตรง
นะฮะ
โอ้โหแล้วเจอออปติมัสพามครับเอาไปแล้ว
นี้ไม่ได้นะเนี่ย
เอ้ย
เฮ้ย
ออปติมัสพามไอ้ย
ดุกลี
ไปแต่
า
ดุกลีดุกลี
ออปติมัสพามนะไม่ใช่ครับ
กูขอจับกล้องไปที่ดุกลีนะ
โอ้โหนั่นไม่รู้ว่าภาพเขาไม่ตรงหรือตัวเขาบั๊กเขาไม่เห็นใครเลยจริงๆเหรอ
เฮ้ยเพื่อน เมื่อกี้กูเห็นมือใครไม่รู้ขึ้นตรงเนี้ย
อืม
กูพูดจริง
มือนายกว่า
เป็นมือแบบเป็นมือคนเลยอะ
มึง
เงา
เฮ้ย
ดูมึง
เหมือนมือ
เฮ้ยเฮ้ย
ดูข้างหลัง
คนอะเฮ้ยพูดจริงพูดจริงพูดจริง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มึงดูมึงดูข้างหลังโอซีดู
พูดจริงพูดจริงพูดจริง
เฮ้ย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 
ไม่ไม่ละละพูดจริงสาระกูพูดจริง
เฮ้ยไม่เอาเฮ้ย
เฮ้ยกูเห็น
ดูข้างหลัง
เฮ้ย
จริง
โอซี
กูเห็นจริงมือมือตรง
ดูข้างหลัง
เฮ้ยไม่เอา
นี้เลย พูดจริงๆ
เฮ้ย
ดูข้างหลัง
น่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 มึงเห็นไหมมึงดูใน stream
มีมี
เฮ้ยอะไร
กู
มีจริงมีจริงกูเห็น
ไหนวะไหนวะไหนวะ
เออกูก็เห็นเหมือนกัน
เดี๋ยวเอาใหม่ดิ
มือมีมือมีมือ
อะไรวะไม่เห็นอะไรเลย
มีจริงเฮ้ย
มี มีจริงมีจริง
เฮ้ยคือมือใครวะ
ไหนวะดูอยู่ ไหนวะดูไงวะ
มือในเกมมือในเกมมือในเกม
มือในเกมเฮียมือคนจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่เกม มือคนน่ะมือคนแหละ
ไหนวะดูไงวะ
มึงลองหันมึงมึงลองหันหลังดิหันหลังหันหลังโอซีอ่ะ
ไม่มี
ไม่มันมันมันเป็นไอ้เงาหรือเหี้ยสัก
ไหน
ไม่
อย่างเลย
วะต้อง
ตาเก้าอี้อะตาเก้าอี้มีมีเก้าอี้มีหน้าใคร
เอาแล้ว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 ดูก่อน
ต้องได้ตรงนี้
ยาวเก้าอี้มีหน้าใคร
เอาเนินนะเหมือนซิกที่ซิกยาวเนินนะไม่ระเบิด
เหี้ยอะไรวะ เห็นอะไรวะก็ดูไม่เห็นวะ
ยังไง
ครับผม ยังไง
ได้ไหม
ไหนใส่กันดิเวลาเอาเนินด้วยดิ
ได้ไหมอ้าว
เอาแล้ว
มุมมุมร้อยนี่ก็เป็นซิกที่ซิกครับตอนนี้ครับเนินก็เป็นซิกที่ซิกครับ
เฮ้ยซิกซิกอันไหนมันมันวะ
เล่นเนินด้วย
เจ๊ปัวเอาเลยครับตอนนี้
เออ
แล้วดู อี เอ็ม พีลำบากจัดอะเล่นเขาอะเอ้ยใส่กันแล้วเว้ยตรงนู้นอะเขาข้างหลังอะ
ทางคู่กำลังมองหน้ากันไปมองหน้ากันมาครับผมแล้วขับไปขับมาซิกซิกเหมือนจะชนเองหรือเปล่าแล้วตอนนี้ไฟมา
ความเลยเว้ย ไรละความไรละความ
ยังไง ยังไงเหมือนนะเปิดไปเปิดมาแล้วทางตรงนี้ครับผมรูมีเปิด
มันวางเอ็มพีมันวางเอ็มพีมันวางเอ็มพี
อี พี ซิกซิกครับผมออกขวาไปทางรถไฟ
โอ้
อุ้ยโดนเกี่ยว
รางรถไฟ
โหวางโคตรคุ้มอ่ะ
หลังดิ
ด้านบนครับแล้วชนกันแล้ว
วางโคตรคุ้มอ่ะ
ตรงนี้รูนอนอยู่คนเดียวราง
เฮ้ยทำไมวงใหญ่วะ
โอ้โหโคตรใหญ่อ่ะ
รถไฟตรงนี้นัวจัดเอาแล้วครับผมนัวจริงๆใครได้ใครก่อนเอาแล้วครับผมแบ็
เฮ้ยมันวางคุ้ม
ไม่วางตรงกลางเลย
คลี
ว่า
วาง
ข้างบน
เอ็มพีคุ้ม
คุ้มจัดอ่ะเออโคตรคุ้มอ่ะ
มาขับไปขับมายังไงดีเอาแล้วครับผมนี่ฮะจะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่ายังไงยังไง
มันมันเหมือนวางตัดหลังอะให้ข้างหน้าโดนอะ
แต่ซิกซิกได้มุมได้เปรียบนะ
ยังไงตรงนี้อี เอ็ม พี ลงแล้วไล่ลังลงมาฮา
ไม่เกี่ยวหรอก
มาแล้
รุวิ่งเข้ามาตรงนี้ไฟกลางเอาแล้วครับ
ฮารุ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 
ว
มึงรอดูเลย
ฮารุ
ไปเลย
ซิกซิกชนะ
ฮารุ
เอาแล้วครับผมยังไงเปิดมาแล้วฮา
ซิกซิกได้เล่นเนิน
ขอ
รุ
เออ
ฟังเสียง
ล่วงไปก่อน
มึงรอดู
ขอฟังเสียงขอฟัง
ครับผมตรงนี้ไฟ
เลยซิกซิกชนะเว้ย
เสียงครับ
ตีกันมาแล้วแทงครับผมตรงกลางซีซิกตัวจัด
อุ้ยอุ้ย
อุ้ม
ตัว
ไรลัก
ศพอุ้มศพ
จัดเลย
อุ้ยไรลักโดนล้มเต็มเลย
อุ้มศพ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 
ยังไม่ได้ยิงกันเลยครับผมตรงนี้คุณบอลครับผมตรงนี้กองราง
อุ้ยตายเยอะ
ฮะ
รถไฟเยอะมากครับ
ประเทศเขาไม่มียากันป่ะใช่
อุ้ยตายเยอะตายเยอะ
ไม่มีอุ้ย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 ลายลัก
ภาพมาดูตรงนี้ครับ โอ้
เฮ้ย
ตาย
โหภาพรวมจะ
ลายลักตาย
อุ้ย
เห็นได้ว่าแบ่งซ้ายขวาชัดเจนแล้วดู
กูบอกแล้ว
อุ้มศพ
บนขวามาครับ
กูบอกแล้ว
อุ้มศพอุ้มศพอุ้มศพอุ้ม
ซาตาน
เออ
ศพ
ซาตานดัน
รอดูรอ
อุ้มศพอุ้ยดุ
มาแล้ว
ดูไรลักลีได้รอดูรอดู
ดุกตายดุกตายดุกตายดุก
รี
สีดำตอนนี้
ตาย
รีไม่ได้อะ
ไรลัก
ยังไง
ไรลักลีได้รอดูรอดู
มึงรอดูเลยซิกซิกวิน
ไม่คำบนคำบนคำบน
เอ้า
ใช่
ไรลักลีได้
คำบนคำบนคำบน
ซิกซิกวินร้อยมึงรอดูเลย
โดนทั้งคู่
ไม่กูว่าลายลัก
เออไรลักลีได้
นี่ครับแต่ศพตรงนี้
ว่ะกูว่าลายลักว่ะลายลักเอาศพออกแล้ว
เยอะมากครับผมยังศพยังเยอะอยู่
ไรลักลีได้
เลยรักลีเลย
ไล่ลักมา
รอดูดิ
รักลีเลยรัก
ลาลู
เรียบร้อย
ลีเลย
ลิเบียตี
ลายลัก
รักลี
ไปอุ้มเพื่อนอยู่
รีหมดโอ้
เลยรักลี
ตรงนี้ไล่ลักพยายามคืนมาเหมือนกันแล้วจะรี
เรียบร้อย
เลย
เรียบร้อย
ไฟยังไง
ไรลัก
ไม่
ครับผมทางของฮารุมุ
ลีอะ
ปืนปืนอยู่ตรงไหนบ้างต้องดูปืน
นเข้ามา ทางของซีซีก็อยู่
ไม่
ปืนอยู่
ต้องดูปืน
เขาเล่นเขาเล่นบน
ข้างบน
ตีไมกี้ตีเหมือนกันแต่ไล่ลักดำมวนไปวนมาอยู่ยังสูสีอยู่ยังสูสี
เขาเขาเล่นบนเขา เดี๋ยวดูดิปืนออฟฟุตพาเดินแล้วน่ะ
ทำอะไร
สูสีจัดๆเลย
ฮะ
เนี่ยเรียบร้อยแล้ว
ครับตรงนี้อยู่พยายามจะบูเข้ามา
ขาวเกิน
ฮะคืออะไร
เหมือนกัน
โอ้ย
เมื่อกี้
แต่ของวง
ขาวเกินขาว
ไรลัก
นี้ครับดันมามีการ
เกิน
ไม่ไรลักมันปิดกล่อง
มา
ขาว
เฮ้ย
แล้วบ้าน
เกินจริงขาวเกินจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคืนจริง
ขาวเกิน
เออไร
คืน
จริง
ลักลีไรลักลี
จริงคืนจริงคืนจริง
เกินจริงขาวเกินจริง
ยันไปยันไปแล้วอุ้มศพ
ตายเลยอยู่มีตาย
เฮ้ย
กลับมาครับผมตรงไหนลัก
เฮ้ย
ตายหมด
เฮ้ย
ยังไม่ล้มเลยครับ
เลย
เฮ้ยเฮ้ย
ตอนนี้
ฟังเสียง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 
เออไรลักไรลักลงเขามาเยอะไรลักลงเขามาเยอะ
คนนอนด้านซ้ายยังไม่ตายครับผมโอ้โห
รีหมดแล้วรีหมดแล้วข้างหลังรีหมดแล้ว
เออไรลักลงเขามาเยอะไรลักลงเขามาเยอะ
เฮ้ยโดนเอาศพออกซิกซิกโดนเอาซิกซิกโดนเอาศพออกรัวๆเลย
ตายหมดมึงอยากรู้มั้ง
ตรงกลางรัวจัดแล้วตรง
เนี่ยมาดิไรลักลีแล้วเนี่ยเห็นป่ะ
ซิกซิกโดนเอาศพออกรัวๆเลยงอก
บีบมาแล้วสีขาวเลยเยอะแล้วทางของซีซีดันไปหรือเปล่า
โอ้ย ขาวมา
แต่วง damage ซิกซิก
ยังไง
ทำไมข้างหลังไม่มีศพเลยวะ
ออกกว่าแต่ไรลักลีได้ว่ะ
เหมือนว่าไม่ได้จับ
เฮ้ยกูว่าไรลักว่ะกูว่าไรลักว่ะไรลักว่ะ
เออไรลักเขายึดบ้านแล้ว
เดี๋ยวโดนตี
ไรลักมาแล้วไรลักมากลับมา
โอ้
ตีไป
แล้ว
ย
โอนออกมา
ไรลักกลับมาแล้ว
เออไรลักเขายึดบ้านแล้ว
ตีไปก่อนครับผมเข้า
อ้วนทำอะไร
ไรลัก
มา
โอ้ย
กลับมาแล้วเพื่อน
เข้ามาหรือเปล่า
ขาวมา
โอ้ย
ข่าวมาแล้วข่าวมาแล้ว
โอ้ยิงฟรีผู้ชม
ข่าวมาแล้วเหมือนกันข่าว
โอ้ยอี เอ็ม พีอี
โอ้ยวาง
เอ็มพี
มาแล้วเหมือน
ยิงพี
โอ้โหบาง
กัน
โอ้
ข่าวมาแล้วเหมือน
ยิงแบบนี้ไล่
ย
กัน
ครับไม่สามารถขับรถได้แน่นอนครับ
ข่าวมาแล้วเหมือนกัน
ลุกตีหมดเลย
แบบนี้แล้วยังไงโกลีลุก
โอ้ยโกดีว่ะ
โอ้ยโกลีเข้ามาลีไม่ได้
เอาละครับไป
คน
เอ้า
ปืนหนึ่งหนึ่ง
คนนี้โดน
เฮ้ย
บอกแล้ว
ยิงพีว่ะ
โกลีครับ
ขาวขาวขาวมาเหมือนกัน
บ้าแล้ว
ยังไงครับผม
มาแล้วมันบ้า
บ้าแล้วบ้าจริง
ปีศาจซาตานตื่นแล้ว
แล้ว
บ้าจริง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 
ครับพี่โรเบิร์ต ตื่นแล้ว
ใช่ครับผมเอาละยังไงครับผม
ดูนะครับผมการแข่งขัน
เอายังไงแล้วโกลีโอ้กับเต้าเองครับเรา
โอ้ยขับเกินขับ
โอ้ขาวเกิน
ไฟกลางก่อนครับว่า
เกิน
ขาว
ขับ
เกิดอะไรขึ้นบ้าง
เกิน
เกิน
เฮ้ย
ไฟกลางครับผมจะเกินไหมตอนนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ยังเกินไม่ลงผัด
เฮ้ย
ตรงนี้สีขาว
กันไปผัด
เฮ้ย
เยอะจัดตรงนี้สี
กันมาอยู่แล้วไล่
พี่กรณ์
ขาวเยอะจัด
ลัก
โอ้ย
อุ้ย
เหมือนจะแยกสอง
ขาวเกินขาว
ไม่
ไฟครับกับ
เกิน
แต่ศพ
ทางของ
คืนแล้วคืนแล้ว
ศพไรลักอยู่ไหนหมดวะศพไรลักอยู่
โอ้โห
ตรงกลางคืนกันไม่
ไหนหมดวะ
มาจากซิก
ลง
ยังครับผมยังยังครับยังครับยังครับยังกระจายกันอยู่ครับยังอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
ซิก
เอ้ยมาแล้ว
นั่นไงมาแล้ว
ดีกรีแชมป์เก่า
อ้าว
มาแล้วครับผม
ไม่ได้มา
โอ้
ไฟ
เล่น
โห
มันกระจายครับผมปิดไม่ลงหรอก
โดนไม้ลื้ออยู่โดนไม้ลื้ออยู่โดนไม้
เฮ้ยเอาดำกลับมานะดำกลับมานะ
โดนไม้ลื้ออยู่
ดำกลับ
บอกแล้วครับ
โดนไม้
มานะ
ผม
ลื้ออยู่โดนไม้ลื้ออยู่
เฮ้ย
โอ้ยดำแม่งมาว่ะ
โดนไม้ลื้ออยู่ลื้อ
มือนกัน
ทางเจ้าเอไป
โอ้ย
เลยรักเขา
แต่
เหี้ย
ลีเลยรักเขาลีบ้าเลยเลย
ฟิวลอยยืนอยู่ตรงนี้ครับผมไลลักจะได้หรือเปล่า
โคตรมัน
เลย
แต่ด้าน
อ่ะโคตร
เฮ้ยขาว
ซ้ายกับ
มันอ่ะ
ก็รีเหมือนกันขาวก็รีเหมือนกัน
ซิกซิกลีกันเกือบหมดเลย
อู้ยดุกตีก
ครับผม
ลีหมดเลยด้าน
แล้ว
รีเหมือนกันขาวรีเหมือน
ซ้ายลีทุกเลย
มึงดูดิ
ไม่
กัน
กลางวงเนี่ยกลางวงเนี่ยดุกตีกแล้ว
ไหวแล้วข่าวไม่ไหวแล้วข่าวไม่ไหวแล้วข่าวไม่ไหว
ไอ้ดุกบ้าแล้ว
ของซิกตี้
แล้ว
ไอ้ดุกบ้าแล้วไอ้ดุกบ้าแล้ว
ซิกครับมือปืนอย่างม็อกโคครับผมก็พยายาม
โอ้ยปืนโดนบีบ
โอ้ย
มอคโค
จะช่วย
พื้นที่
มอคโค
เพื่อนอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าตอน
โอ้ยอย่างงี้พังดิ
โอ้
นี้โดน
อย่างงี้
โดน
ยิงล้มจากอีลิกไอซ์ครับขอไปครับอีลิ
พังดิ โอ้
อีลิกนะ
กลีครับ
ยกลับมาอีกกลับมาอีก
ผม
แต่อ้าวขวามือครับคุณ
ซิซิกลับมาอีก
โอ้
ผู้ชม
ซิซิกลับมาอีกเฮ้ย
ยมามาเยอะ
มาเหมือนกันครับซิกตี้ซิก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ม็อกโคพยายามจะช่วยเพื่อนให้ตื่นขึ้นมาแล้วมาช่วยเพื่อน
โอ้ย
โอ้ย
เหมือนกันครับสำหรับม็อกโคซิกตี้ซิกครับ
หน้าแดงยิงด้วยหน้าแดงยิงด้วย ชาลีปะทะมาโคอ่ะ
อุ้ยใช่ครับแล้วไฟนี้น่าสนใจมากครับมอโคครับ
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยขาว
ยืนอยู่
เฮ้ย
อุ้ย
ครับผม
เฮ้ย
เยอะ
ไม่รู้ว่าตรงกลางเนี่ย
เฮ้ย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 
นัวจัดๆครับแต่
เลย
อุ้ยอุ
ซิกซิกลีซ้า
้ย
เฮ้ยกลับมาอีกแล้วซิ
ยฟรีครับผมเอาฮะ
โอ้ย
ซิเข้าไปอีกแล้ว
แล้วมอโค
โอ้ย
ซิซิเข้าไปอีกแล้ว
ครับยิงคุมหลังไฟครับแต่ตรงกลางน่า
อุ้ย โอ
ซิซิเข้าไปอีกแล้ว
จะดุเดือดเลยครับผู้ชม
้ย
เพื่อน
เอ้ยตึงเกิน
ตรงนี้ยังไง
เฮ้
ตึงเกิน
เอาแล้วไล่ลักตายไปแล้ว
รีได้เนี่ยตรงนั้นอ่ะ
ยปืนตาย
ครับผมทางโอโหครับ
ช่วยขาวมา
ผม
ลีได้
ครับตายไป
ได้รีได้
ซิกลีได้ซิก
เฮ้ย
กองนั้นอ่ะ
ลีได้
ครับ
เฮ้ยไอ้
ซิกลีได้
ด้านซ้ายทาง
งอของจริง
หรอกูบอกแล้วกูบอกแล้วซิกซิกชนะ
ฝั่งซ้ายมอโคยิงกดไปตอนตรงนี้แล้วทางเขาหา
เฮ้ย
เฮ้ย
เพื่อนกับมอโค
เฮ้ย
เฮ้ย
มอโค
อุ้ย
เฮ้ย
ยิงกดไปแต่ด้านหลัง
อะไรเกิดขึ้นได้
เฮ้ย
ก็มาเหมือนกันครับ
ครับผมคุณเซฮาย
เฮ้ย
ทางของโอ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไลลักครับ
อุ้ย
โอ้ย
ชาลี
ซิกซิก
เฮ้ย
ด้านหลังอยู่ตอน
กูไปมึงรอดูเลย
อุ้ย
นี้นานจัดๆ
เฮ้ย
เด็กเกมเด็ก
เลยครับไม่รู้ว่ายังไง
เฮ้ย
เกมซิกซิกชนะ
เออ
เออ
ไฟของมอโค
เออเออ
เออ
ครับยืนเกมเป็นอยู่
เออ
เออ
ฝั่ง
ให้ลายลักษณ์เขา
เออ
ข้ามไปได้
ศพออก
เออ
จริงๆน่าจะไม่มีคนรีแล้ว
แน่นอน
ซิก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 เอาศพออกมึงดูมึงดูผิดแล้ว
อุ้ยพลิกไปพลิกมาครับเอาครับผู้ชมครับโอ้โหนี่ถ้าเป็นพระ
เอา
เออ
สงฆ์นี่พระสงฆ์บอก
ดี
เออมันไปเอาศพมาแล้วซิกซิกอ่ะ
แล้วว่า ชีจนจีวรบินครับ
ลุยอยู่
เอาเพื่อนมาข้อ
ตอนนี้
ลุยอยู่
เพื่อน
โอ้โห
ลุกลืออยู่
ขอ
สวย
ลุกลืออยู่ลุกลืออยู่
กระบองแล้วครับตอนนี้
เออดึงเลืออยู่
กลืนกันไปกลืนกันมาครับซิกที่ซิกก็
ดึงเลืออยู่
ๆ
พยายามกลืนกลับเหมือน
ดึงเลืออยู่
ลุกลืออยู่ลุก
กันครับแล้วกลืนเหมือน
ดึงเลืออยู่ดึงเลือ
ลืออยู่
จะสำเร็จ
ลุก
อยู่
หรือไม่ยังไง
ลืออยู่ ลุก
ยิงสวย
พยายามเอาศพออก
ลืออยู่ลุกลุก
เอาเพื่อนมาข้อ
ไปฟรีฮะ
ลืออยู่
เพื่อนขึ้นรถขึ้นรถมันดิ
ม็อกโคพยายามยิงแล้วชุบเพื่อนออกมาเหมือนกัน
ขึ้นรถชุบชุบรวย
ชุบเลยชุบ
อุ้ย
เอา
ให้
ชุบ
ไม่ทันครับทางด้าน
มันยิงให้
ชุบให้กูขอดูข้างในหน่อยเอามาแล้ว
ของไรลักษณ์ครับก็ดูภาพรวมตรงนี้ครับกลับมาเป็น
ข่าวมาแล้ว
สีขาว
ข่าวมา
ครับจะโดน
กลับมา
แล้ว
มึง
หรือจะกลืนหรือเปล่า
มึงกลับมา
ปิด
และดูเหมือนมีการเล่นไฟนอกกันเกิดขึ้นครับตรงนี้
ได้เสียงอาร์มกลับมาได้วิ่งขึ้นรถถ้าได้ยินเสียงนี้วิ่งขึ้นรถ
ทางขาวฝั่งดำเขามีระเบิด
ปิดไม่
เอา
กลับมาได้
ลงคนมีแผลเว้ยปิดไม่
มันก่อน
ไอ้ดุกตายไอ้ดุกตาย
ลงคนมีแผลเว้ย
โอ้เป็นเกมที่ลีกัน
เอ้ยไอ้เชี่ยนั่นลื้อ
ลายลักเว้ย
ไวมาก
หมดเลย
ลายลักเว้ยลายลักเว้ยลายลักเว้ย
ตายทุกตายทุกตายทุกตายลี
นิวพยายามชุบอยู่เหมือนกันครับผมคิม
ปืน
ลายลักเว้ยปืนลาย
บับอยู่
เว้ยซิกซิก
ลักยิงฟรีเว้ยกลางไฟเว้ย
ตรงนี้ครับเหมือนว่าศพหายไปเยอะเลยครับผมมันอาจจะคืนหรือเปล่าหรือ
ซิกซิกมาเต็มเลยด้านขวาเห็นไหม
ลายลักกลาง
ดาเมจจะคืน
ไหนวะ
กลางไฟยิงฟรีเว้ย
ตรงนี้แต่ไฟแยกตรงนี้ครับผมเอาละฮะกลายเป็นว่าทางของสตรอมครับ
โอ้ยโอ้ยทางขวาซิกซิกเก็บวงนอกเก็บวงอะ
โอ้ยผลัดกันเก็บวงนอก
กลับมายิงกูเรตได้ครับมอริโอ
โอ้
ว่ะ
ออสปอนร่วงอยู่
ยวงนอกวงนอกโดนนะวงนอกโดนนะจริงๆโดนนะวงนอกอ่ะ
ไฟนอกก็มีไฟในก็มันครับผมเอาละ
ลาย
วงนอก
ยังไง
ลักเราเลี้ยงดีกว่า
เป็นไรวง
เอาแล้วเอา
เว้ยลายลัก
นอกเป็นไงวงใน
แล้ว
เขาเลี้ยงดีกว่าเว้ย
รู้กันขึ้นรถสภา
เอาแล้ว
ตรงนี้ต้องจบตรงไหนก่อนครับผมเหมือนแยกกันหมดเลยครับ
หนีขึ้นรถสภาหนีขึ้นรถนักข่าวหนี ขึ้นรถนักข่าว
โอ้โหแล้วดูเหมือนว่าเหมือนว่าสตอมสตอมจะตีออกได้หรือเปล่าสตอมมาโดนโถมครับ
เฮ้ยเฮ้ยไฟกระจายจัดไฟกระจายจัด เฮ้ยเข้าไปช่วยข้างในดิ
ไฟอยู่ไหนไฟอยู่ไหนไฟอยู่
เรียบร้อย
เลย
เฮ้ย
ไหนไฟอยู่
แล้วตรงนี้
เฮ้ยกระจาย
ไหน
ครับผมโอ้ขอบวงเอพีก็ดูอยู่เหมือนกันแต่
ไปเฮ้ยรวมกันดิ เล่นทีเดียวกันสิเช็คอ้าวตาย
ไฟอยู่ไหนไฟอยู่ไหนหาไม่
โอ
อีโมกันเองไอ้
เจอไฟอยู่ไหนไฟ
้ย
เหี้ย
อยู่ไหน
ใช่ครับตอนนี้ไฟนัวจัดๆเลยครับผู้ชม
ไฟอยู่ไหนไฟอยู่ไหนหาไม่เจอไฟอยู่ไหน
ทั้ง เยอะกว่า
โอ้ยเหี้ยสามสามไฟ
เป็นไฟที่นานจริงๆครับ
สามไฟย่อยอ่ะ
อุ้ย
พี่พี่โร
โอ้
เฮ้ย
เบิร์ตบอกครับคุณผู้ชม
ยสามไฟไฟ
เฮ้ย
ครับ
ตรงไหน
ไมกี้
ปิด
ไฟตรงไหน
ไมกี้หนึ่งเลเวล
ไม่ลงกับคนมีแผลครับอีกคนก็แชมป์เก่าอีกคนก็มาใหม่แต่ดีกรีมาเหมือนกัน
วิ่ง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 
เฮ้ย
ไม่มี
ไหว
อุ้ย
ใครยอมใครครับแบบนี้ครับ
ไหวไหวเพื่อน
ลูกมา
อุ้ย
ไอ้ดุกลืออีกแล้วไอ้ดุกลืออีกแล้วดุกอยู่ไหน
นี่ครับภาพโดยรวมครับออตี้ยูซี่ครับ
เสียงอยู่ไหน
ดุก
ผมก็ยังอยู่ครับ
เสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหนเสียงอยู่
เสียงอยู่ไหนดุก
น้อยวัยใสหัวใจ
ไหน โอ้ย
ว้าวุ่นครับ
เอาดุกตายดุกตายดุก
ยังรีเพื่อนอยู่นะครับรีเพื่อนอยู่
นี่ครับ
ตาย
รีเพื่อนอยู่นะครับ
ไปครับ
เฮ้ย
รีเพื่อนอยู่รี
ชุบเพื่อนมาเหมือนกัน
ไอ้
เพื่อนอยู่รี
ครับแบบนี้โอ้
เหี้ย
เพื่อนอยู่รี
ลุกขึ้นมาลุก
โหขาวก็ยังอยู่
เพื่อนอยู่รีเพื่อน
ขึ้นมา
ดำก็ยังอยู่
อยู่รีเพื่อนอยู่
สวย
เหมือนกัน
รีเพื่อนอยู่
สวย
แลกกันไปแลกกันมาแบบนี้
รีเพื่อนอยู่
นี่ครับเป็นตลาด
<laughs>
โอ้
โลก economy นี่ตลาดไหม้แล้วตอนนี้
ตื่นมาแล้วตอนนี้เอ้าเต้า
โอ้โห
ไฟ
เอ้า
ใช่ครับ
ขึ้นทั่ว
ทำอะไร
และดำ
สนามครับ
ทำอะไรนายก
โอ้โหสตาร์โอ้
แล้ว
นายก
สตาร์ตาย
ดำเริ่ม
นายก
น้อยมาก
มาครับดำ
นายก
สตาร์ตายน้อยมาก
เริ่มความมืดเริ่มกลืนกินความมืดเริ่มกลืนกินนะโดนลิบิดล้มไปครับพยายามจะชุบอยู่ออตี้ฮอกเกอร์เกิดมาครับ
โอ้สีดำแม่ง
ดุกตื่น
ความมืดเริ่มกลืน
กลืนว่ะ
แล้วดุกตื่นแล้วดุกตื่นแล้วดุกตื่นแล้ว
กินแล้วแล้วตอนนี้ไรลักดีไฟเหมือน
ตื่น
บอก
ดุกตื่นแล้ว
หมด
กันแล้ว
แล้ว
ตื่นตื่น
สวยครับ
ไรลักษณ์
ตื่นหมด
สวยดุก
วิน
แล้วดำมาครับ
ตื่นแล้ว
โอ้
ผมกลืนกินมายังไง
ยเฮีย
โอ้
ดีตรงนี้ครับฟิลลอยมาสิ่งที่ต้อง
โดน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 ซิกซิก
โอ
เสียงอยู่
โดน้
ย
ไหนเสียง
เพื่อนหาย
บอกแล้วบอก
อยู่ไหนเสียงอยู่ไหน
เสียงอยู่ไหนไอ้เซ
แล้ว
ใครบอก
ฮายเสียงอยู่ไหน
ปืน
ไป
เซฮายเสียงอยู่ไหน
เสียงอยู่ไหนโอ้
เสียง
เซ
ซิกซิก
อยู่ไหนเสียงอยู่ไหน
ฮายเสียงอยู่ไหนเซฮายเสียงอยู่ไหนเซฮายเสียง
ไอ้เหี้ยเอ้ยซิกซิก
เสียงอยู่ไหน
อยู่ไหนเซ
โอ้โห
เสียงอยู่ไหน
ฮายเสียงอยู่ไหนครับฮัล
กลับมา comeback
บอกแล้ว
โหล
ครับ
ตายสว้ยเซฮายเสียงอยู่ไหน
โอ ย
เป็นอะไรรักครับผมตอนนี้ที่กลับขึ้นมา
ยังยังไกลนะไม่ได้อย่างอย่างนี้ยังไกลได้
ปืนเหลือปืนเหลือปืนวิ่งอยู่ตรงกลางลำลำ
อีกครั้งหนึ่งครับ
ถ้าเล่นที่เบคอนนะ
หารถนักข่าวหารถนักข่าวหนีหารถนักข่าวหนี
ซิกซิกมันน่าจะชนะ
ภาพโดย
โอ้
มันไม่ชินสคริปต์
รวม
ไม่
เป็นอะไรรักครับ
ย
ไม่สุดท้าย
ตอนนี้
ไอ้นี่ไงไรลักษณ์ยึดบ้านไปแล้วไงถึงไฟกลางตายก็เกิดมาแล้ว
มันไม่ชินสคริปต์เว้ย
อ่า
เอาอ๋อไม่ยึดตะกี้ป่ะ
โอ้ย
เออมันไม่ชิน
โอ้
แล้ว
สคริปต์เว้ย
ยยัดดิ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 ออตี้ออตี้ยังไงออตี้ยังไงออตี้ยังไงโอ้โห
แล้วออตี้ ออตี้ ออตี้น้องออตี้คนสุดท้ายออตี
โอ้โหปลาสวายลุมแดก
้ โอ้โห
ปลาสวายลุมแดก
พอเพื่อนมันยู เคพอเพื่อนมัน ยู เค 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 ดิ เออพอเพื่อนมัน ยู เค ดิรอนะ
ห่อเพื่อนแม่งก็ห่อเพื่อนดิ
ห่อเพื่อนห่อ
พอเพื่อน
โอ้โหและการเป็น
เพื่อนห่อ
พอ
ฝั่งเพื่อน
เพื่อนห่อ
เพื่อนพอเพื่อน
นะครับได้อย่างยอด
เพื่อนกอเคส
ตลอมาพอเพื่อน
เยี่ยมครับ
ห่อเพื่อน
ตลอมา
ไม่หยุดครับ
กอเคส
พอเพื่อน
ห่อเพื่อน
เหลือ
ตลอมา
กอเคส
ออตี้คนเดียว
เพื่อนตลอมา
เร็ว
ความมืด
พอเพื่อน
เร็ว
คืนกิน
ตลอมา
เร็ว
ไปเรียบร้อยแล้ว
ดิพอเพื่อนมา
เร็วตา
ออ
ยู เค ยู เค ไหวไม่ไหวเออไม่ใช่
ย เรียบร้อ ย
ซ้อมยังวะ
ไวรักครับจัดให้
โอ้โห
โอ้ย
ครับซิกซิกครับไฟที่สองครับความมืดได้กลืนกินไป
เสียงปริศนาจากหลอดสตาร์บอย
เว้ยก่อนมาทัน
เรียบร้อยครับผมและจะเป็น
เข้าเมืองเลยเพื่อนไป
ซ้อม
เกม
ไอ้เหี้ยคนมันคนมันคนมันมัน
ยังอ่ะ
ของ
มันมันปรบมือหน่อยเว้
ไร รักครับผู้ชม
เว้ยนี่มันจริงนะเนี่ยไฟมันอ่ะ
ย เฮ้ยมันจริงไฟนี่มันจริง
ใจครับใจใจ
เป็นยังไงบ้างครับผู้ชมพี่โรเบิร์ตโอ้มันบ้า
สนุกมากครับผมสนุกมากครับ
ซิกซิกชนะวะ
เหลือเกินครับ กลืน
ฮะ
แพ้ไหม
แล้วกลืนอีกกลับขึ้นมากลืนอีกรอบนึงแล้วกลับขึ้นมาโดนอีกแล้วกลับขึ้นมากลืน
เฮ้ยลืมดูจอหรือเปล่าอันนี้ โอ้โหไฟโคตร
โอ้เล่น
อีกครับพลิก
นานโคตรอันตราย
เล่นเล่นดีเล่น
ไปพลิกมา
โคตรตึง
เล่นดีทั้งคู่เลยนะ
เล่นดีทั้งคู่อ่ะเออ
เล่นดีทั้งคู่จริงนะอันเนี้ย
โคตรตึงโคตรอันตรายอ่ะครับ
มันแก้มา มันแก้มาแล้วแต่ยังแก้ไม่สุดเว้ย
แม่งแก้กันไปแก้กันมาไอ้เหี้ยโคตรเก่งอ่ะ
พี่อ่ะ ตึงมากนะครับผม
ไม่มันวงนอกวงนอกถ้าซิกซิกวงนอกชนะเมื่อกี้คือจบเลยเว้ย
เสียงอยู่ไหนเพื่อนเสียงอยู่ไหนอะเซฮายเสียงอยู่ไหนอะ
ไอ้เหี้ยถ้าเมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ซิกซิกมันวงนอกชนะหมดคงตรงตรงตรง
เซฮาย โอ้ยเหี้ยมันจริงมันจริงมันจริง
ตรงหน้าคุกอะถ้าตรงหน้าคุกมันชนะนะคือปิดปิดได้แล้วแม่งแม่งแพ้วงนอกมันแพ้
ไอ้เหี้ย
มันโดนไปนิดนึง
นิดเดียวไอ้เหี้ยเกือบแล้วเห็นป่ะ
แต่แม่งมันมันจริงนะมันจริงนะมันจริงนะไฟนี่โคตรมันเลย
แม่ง เออ แม่งรีกลับมาได้อย่างเยอะโหดจัดอะเออ
เวอร์จัดอะ
เวอร์เวอร์จริงเวอร์จริงเวอร์เวอร์ทั้งคู่เลยเหี้ยโคตรแก้กันอะ
โหดจริง เฮ้ย เข้าเลยเพื่อนเราเตรียมตัวจะ
ไปไปไปเจอกันในเมืองเพื่อนซ้อมกันดีกว่าเราซ้อมของเราดีกว่าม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 า ไหนเว้ย
รวมหน่อยเร็วรวมหน่อยเร็ว
โหเหี้ยโคตรมันเลยว่ะคนดูมันจริงนะเนี่ย มันจริงนะไอสัตว์ไอ้เหี้ยไฟนี้โคตรมันอะ ไอ้เหี้ยมันเหี้ยเลยอะ มันแบบมันหยดติ่งเลยอ่ะไอ้เหี้ย